จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อ มื้อวานนอยเฮาเข้าจักนอย
สามนอย บนล่างสองนอย
สามนอย บนล่างสองนอย สามนอย บนล่างสองนอย บนล่างสองนอยเนาะ 28 26 03 โอเค เราไปต่อเนาะพ่อเนาะ โอ้ เสียงตอบรับลาวพัฒนาเฮาดีคักพ่อ มื้อนี้จึงสิลงอันของหมู่เพิ่นทีหลัง ตัวเลขแนวทางฮานอยสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดมาสาย 6 โมงกว่าแล้วนะคะ เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
89012
89012 ตัวประกบ 3 4 5 6 7 จับคู่บนล่าง 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27 เลขวิน
84729
84729 นะคะ ตัวระวังคือ 8 กับ 4 ตามนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะพ่อเนาะ ค่ะ ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลัก อันนี้ได้ทุกหุ้นทุกหวย ครอบจักรวาลตั้งแต่ตี 5 ครึ่งจนฮอด 6 ทุ่มของมื้อวันที่ 14 นี้นะคะ เลขหลัก 89012 ตัวประกบ 3 4 5 6 7 จับคู่บนล่าง 83 84 85 86 87 93 94 95 96 97 03 04 05 06 07 13 14 15 16 17 23 24 25 26 27 เลขวิน 84729 ตัวระวังคือ 8 กับ 4 นะคะ เอาพี่น้องท่านผู้ชม เอฟซี ทุกท่านทุกคนก็พิจารณาเบิ่งก็แล้วกันนะคะ ตัวเลขแนวทางเข้าดี บ่ได้ว่าดีแต่นอยฮานอยนั่น เข้าดีตั้งแต่ตี 5 ครึ่งจนฮอด 6 ทุ่ม ทุกหุ้นทุกหวย มื้อคืนนี้ <coughs> ตัวเลขแนวทางยามมื้อคืนเข้าดีคัก ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเด้อ คันว่าบ่เชื่อแอดไปจดไว้เบิ่ง แล้วท่านผู้ชมสิแบบ โอ้ย เห็นหม่องแล้ว สิประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมันเข้าดีนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมแชร์ไป พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้มารู้จักตัวเลขแนวทางนำกันนะคะ อย่าลืมแชร์ไป สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ ผู้ใหญ่ใจดีจากชลบุรีที่เพิ่นโทรมาหาเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้แบ่งปันน้ำใจ แล้วก็เลี้ยงกาฟงกาแฟทั้งเจ๊นางทั้งพ่อพรหมพร้อมนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆ นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีก็ขอให้ถูกทุกจันทร์พุธศุกร์ ถูกหลายกว่าเก่า บนล่างพร้อมนะคะ เที่ยวก่อนเพิ่นก็ได้บนล่าง เที่ยวนี้ก็สิได้บนล่างคือเก่า สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะย้ำโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่ง คือตอนแลงนี่นะคะ แลงจั่งคุยกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา เอา พ่อมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟซี บ่
ครับ นอยมันก็เข้าดีคือเก่านั่นล่ะ ให้สามนอยบนล่างสองนอยอยู่มื้อนี้ก็ได้
จ้ะ
ถ้าอย่างอื่นก็เข้าหลายคือเก่าล่ะวะ
จ้ะ
มันค่ำอะ ถ้าเช้าฮอดค่ำมาพุ้นละ ตามที่เบิ่งมาก็ได้
จ้ะ
มันเข้าดีทุกอันอยู่ เป็นจะได้เงินได้ทองย้อนอยู่ ผู้บ่เคยเล่นก็มาเบิ่ง ลองเบิ่ง พิจารณาเบิ่ง หาเทื่อมันเป็นจะได้เงินก็จั่งเล่น ว่าผมว่ามันเป็นจะได้อยู่แล้ววะ ชุดนี้มันได้มาแต่โดนแล้ว มันติดตามมาหลายๆ ปีแล้ว ขอบจักรวาลนี่
เจ้ามัดหูมุ่งนะ
จักรวาลอีหลี แค่ว่าขอบคุณหลายๆ ล่ะว่า ผู้ที่มีน้ำใจหลายๆ คนก็ได้ เห็นโอนมาอยู่หลายคนอยู่ แค่ว่ามันสิได้หยังล่ะ เห็นหลายคนอยู่โอนมาให้ก็ได้ ขอบคุณหลายๆ ที่มีน้ำใจก็ได้ นอยก็ให้ถืก ลาวก็ให้ถืก ทุกผู้ทุกคนนั่นละ บนล่าง บนล่างคือเก่านั่นละ หยังก็ให้ถืก นอยก็ให้ถืก ลาวก็ให้ถืก ทุกคนนั่นละ ผู้ที่มีน้ำใจก็ได้ ผมก็ดีใจอยู่ว่า มันมีน้ำใจโอนมาให้เล็กๆ น้อยๆ ก็ดีใจอยู่ ว่ามีกำลังใจเฮ็ดสู้เฮ็ดหยังต่อไปอยู่ ขอให้สุขภาพแข็งแรง สุขภาพดีบ่มีเจ็บไข้ไออุ่นบ่มีเลยว่าให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อผู้ที่มีน้ำใจก็ได้ ครับ คำแนะนำก็มีส่ำนั้นล่ะ
จ้าพ่อเอาขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆตัวเลขแนวทางนะคะฮานอยสำหรับมื้อนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ